Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบ นะคะ จะเป็นดวงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งจริงๆมันอาจจะกินเวลานานกว่านั้น ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่เข้มข้นที่สุดนะคะ ที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง จริงๆพิมต้องเล่าก่อนว่าเวลาพิมมาอัดดวงเนี่ยก็คือพิมก็จะอัดล่วงหน้าประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ วันนี้ก็จะแบบว่าเป็นล่วงหน้าของสัปดาห์ต่อไปอะแหละแต่ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยในขณะที่มันล่วงหน้านะ คือมันแย่มากเลย แล้วมันมีแนวโน้มว่าเฮ้ยจะมีข่าวหรือว่าเฮ้ยมันจะล็อกดาวน์หรือเปล่าอะนะคะ แต่ว่าในดวงประเทศเนี่ยที่แม่หมอดูนะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีดวงของการจำกัดพื้นที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ เวลาเราพูดถึงคำว่าจำกัดพื้นที่เราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันแปลว่าล็อกดาวน์ได้แหละ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะออกมายังไงอ่ะ อาจจะเป็นล็อกดาวน์ที่ไม่ล็อกดาวน์หรือว่าไม่ได้ใช้คำว่าล็อกดาวน์แต่ล็อกดาวน์คืองงไปหมดนะคะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเรื่องการจำกัดพื้นที่เนี่ยยังคงมาอยู่แล้วก็ยังคงมีอยู่ในช่วงนี้ ทีนี้พิมต้องเล่าก่อนว่าสัปดาห์นี้ค่ะมันมีดาวย้ายถึงสามดวงด้วยกันนะคะ แล้วก็ย้ายในวันเดียวกันด้วยก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ จะมีดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของประเทศนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ จริงๆการย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ของดาวอังคารคือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโอเคขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎ มันเป็นตำแหน่งที่ทำให้ดวงเมืองอ่ะหมดแรงที่สุดนะคะ แล้วเวลามันประจำอยู่หนึ่งราศีเนี่ยมันประจำอยู่ประมาณเกือบสองเดือนหรือประมาณสองเดือน ทีนี้ตำแหน่งราศีกรกฎอะค่ะ มันจะมีแบบฝั่งตรงกันข้ามที่มีดาวที่เขาไม่ถูกกัน แล้วเหมือนเขาเล็งกันอยู่ มีธนูเล็งมาตลอดเวลา จะเอาไหมวะอะไรประมาณนั้นนะคะทำให้ดวงของประเทศของเราเนี่ยมันพังทลายมาประมาณสองเดือนให้เห็นกันชัดๆแล้วล่ะ ก็คือเฮ้ยโรงงานปิดหรือเปล่า พวกโรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมมันก็เสียหายค่อนข้างเยอะ ตอนแรกพิมพ์อ่านเนี่ยพิมพ์ก็อ่านว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการประกาศปิดตัวอุตสาหกรรมบางอย่าง แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่การปิดตัวอุตสาหกรรมอย่างเดียวเว้ย มันคือการเฮ้ยมีไฟไหม้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าในดวงประเทศเนี่ยมันมีไฟไหม้จริงๆได้ไหม พิมพ์บอกได้เลยว่าในดวงประเทศมันมีได้นะคะ มันมีได้ไปถึงเฮ้ยมันจะมีซากปรักหักพังเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งในวันที่มันมีไฟไหม้ประเทศอ่ะ ดาวจันทร์ก็คือดาวแบบจิตใจของคนทั้งประเทศอ่ะ มันไปอยู่กับดาวมฤตยู ซึ่งแปลว่าเฮ้ยจะเกิดเหตุตกใจขึ้นนะคะ มีมุมของดาวทำกันให้เฮ้ยมันไม่ดีอ่ะวันนั้นน่ะนะคะ แล้วถ้าไปดูพวก บี ที ซี ในช่วงเวลานั้นตอนที่ดาวจันทร์อ่ะ ดาวที่มันแปลว่าหัวจิตหัวใจของคนอ่ะ เดินไปถึงตรงจุดที่เรียกว่าดาวมฤตยูอ่ะมันเป็นจังหวะ บี ที ซี ตกลงพอดีเลยนะคะตอนประมาณตีห้าหกโมงเช้าอะไรประมาณนี้ก็คือมันเป็นวันที่ไม่ดีอ่ะเกิดขึ้นจริงๆแหละอ่าดาวอังคารย้ายอ่ะอย่างน้อยก็คือเราหายใจหายคอโล่งมานิดนึงแล้วว่าโอเคจุดที่พังที่สุดอ่ะมันก็ผ่านมาแล้วแต่ถามว่ามันจะมีจุดที่พังกว่านี้ไหมคือมันยังคงมีจุดที่พังอยู่นะคะทุกคนมันไม่ได้หมดไปง่ายๆข้อต่อมาค่ะดาวศุกร์ก็จะย้ายนะคะจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ก็คือมาประกบคู่กับดาวอังคารทีนี้ดาวศุกร์มาอยู่ในราศีสิงห์ต้องอธิบายให้ฟังว่าดาวศุกร์อ่ะในดวงของประเทศอ่ะมันคือคู่ค้าคู่เจรจาแล้วก็การเงินด้วยในช่วงที่ผ่านมามันเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้นะคะหรือว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างอะนะคะที่ทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แล้วก็คู่ค้าคู่เจรจาของประเทศเนี่ยเขาไม่อยากจะคุยด้วยเหม็นขี้หน้าเอ่ยหรือว่ามีนโยบายหรืออะไรบางอย่างสกัดกั้นไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือไปหมดคือใช้คำว่าไม่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะด้วยนโยบายด้วยกฎระเบียบอะไรต่างๆอาจจะเป็นกฎระเบียบก็ได้นะที่มันน่ารำคาญรำคาญหน่อยจุดนี้นะคะมันก็จะหลุดออกไปแล้วนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวการเงินและคู่ค้าเนี่ยมันเดินมาถึงจุดที่โอเคกว่าเดิมแล้วทีนี้พี่มองว่าโอเคเรื่องการเงินเนี่ยเช่นการเยียวยาเกิดขึ้นไหมอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่ามันจะไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มนึงเท่านั้นนะคะมันไม่ได้แบบกระจายไปทั่วแล้วก็มีโอกาสเฮ้ยได้รับวัคซีนมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะมีโชคลาภมาถึงประชาชนสักทีเนี่ยในช่วงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะต่อมาค่ะมีดาวอีกดวงนึงที่เป็นดาวที่เฮ้ยเราเกลียดขี้หน้าเขานิดนึงเพราะว่าเขาจะวิปริตหรือว่าเดินไม่ปกติบ่อยนะคะก็คือดาวพุธค่ะคราวนี้ดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎนะคะซึ่งพอดาวพุธย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎก็คือมันจะมีมุมที่มีดาวไม่ดีส่องกันอยู่นะทำให้อาจจะมีการประกาศอะไรเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะทำให้การจำกัดพื้นที่ในบางส่วนน่ะยังคงอยู่นะคะในหลายๆธุรกิจอ่ะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้โดยเฉพาะพวกอุตสาหกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับสถานที่การให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะประกาศนี้ก็จะอยู่ไปประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆเนี้ยเราก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากตรงนี้แหละถามว่าในภาพรวมโอเคไหมเราก็มองว่าเฮ้ยมันยังไม่โอเคต่อให้สัปดาห์นี้มันเหมือนแบบมีประกาศอะไรที่มันดูชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมการเงินหรือการเยียวยาหรืออะไรต่างๆมันมาสู่ประชาชนได้บางส่วนก็จริงแต่ว่าเฮ้ยความซวยเนี่ยยังอยู่กับเราไปจนถึงประมาณตุลาพฤศจิกาเลยนะคะคือมันจะมีดาวที่เกิดอุบัติเหตุได้เกิดอะไรโน่นนี่นั่นอ่ะติดกันเรื่อยๆอ่ะไปจนถึงเดือนตุลาคมแล้วพฤศจิกายนก็ยังเป็นเดือนที่ดวงประเทศไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะยาวไปถึงพฤศจิกาทีนี้เราอยากให้เห็นภาพอีกนิดนึงอะนะว่าช่วงธันวาคมไปปลายเดือนเป็นต้นไปดาวการเงินของประเทศและดาวเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคต่างๆอะนะคะ มันก็จะไม่ขยับเขยื้อนอีกอ่ะยาวไปสามเดือนเลยอ่ะจนถึงมีนาคมอะไรที่เราคิดว่าเฮ้ยมันควรจะมาไตรมาสที่สี่อ่ะมันอาจจะไตรมาสที่สองของปีหน้าก็ได้นะคะมันอาจจะไม่ใช่ไตรมาสแรกด้วยซ้ำอะไรที่มันควรจะมาถึงมันจะยึกยือยึกยือช้าไปหมดจนถึงปีหน้าเพราะฉะนั้นคิดว่าแผนสำรองแล้วก็เรื่องที่พิมเคยพูดไว้ว่าตอนต้นปีอ่ะยังไงก็ตามหลายๆราศีจะต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมเงินอ่ะล่วงหน้าไว้สามเดือนเพราะว่าช่วงประมาณธันวาคมเป็นต้นไปอ่ะดาวมันจะวิปริตเยอะมากอะนะคะเรื่องนั้นยังคงต้องเตรียมอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเตรียมทันอีกไหมเพราะช่วงนี้มันคือมันวุ่นวายแล้วมันก็แย่มากอะนะคะยังไงก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ฟังสตาร์ราศีด้วยนะจริงๆพิมไม่อยากจะมาพูดเรื่องร้ายๆให้ฟังเลยอยากให้ชีวิตมันมีความหวังขึ้นมาบ้างอะแต่ว่ามันไม่มีจริงๆเว้ยในดวงดาวโอ๊ยอะไรวะบัดซบจริงๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยก็เหมือนแบบว่าฝนตกใช่ไหมเราจะได้กางร่มได้อะนะคะก็อย่างน้อยเราก็มีร่มแต่ไม่รู้ว่าร่มจะมีศักยภาพมากพอที่จะกางได้ไหมนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ค่ะมองว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีงานใหม่เข้ามาก็มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะเนื่องจากดาวศุกร์อ่ะที่เป็นดาวการงานอ่ะมาทับตัวนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนหรือสังคมหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาเราค่อนข้างเยอะได้นะคะช่วงนี้จะค่อนข้างเสน่ห์แรงนะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะหัวหน้าเนี่ยอาจจะเอางานของตัวเองมาให้เราทำได้เรียกว่างานหล่นทับทั้งตัวเลยนะคะในช่วงนี้นะคะหรือว่าอาจจะงานของคนอื่นแหละมาหล่นทับเราได้ในช่วงนี้แต่ยังไงก็ตามนะคะพองานมาหล่นทับแล้วช่วงนี้ตัวเราเนี่ยดวงยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็คืองานหล่นทับแต่ไม่มีความสุขเลยอ่ะต้องอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนแบบค่อนข้างมากมายแล้วก็มีดวงไม่สบายด้วยช่วงนี้นะคะสำหรับลัคนาราศีสิงห์พิมพ์ว่าจะต้องระมัดระวังตัวให้ดีไปฉีดวัคซีนก่อนก็ดีค่ะเพราะว่าดาวประจำตัวมันแปลว่าป่วยได้อ่ะเราแบบเราว่ามันไม่ค่อยน่ารักนะคะอย่าไปเจอคนเยอะนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างน่ากลัวค่ะต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องการงานเนี่ยโอเคมันมีเข้ามาจริงนะคะแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยดาวการเงินยังคงเสียอยู่นะคะในช่วงนี้แล้วก็เพิ่งเริ่มเสียด้วยทำให้รายได้เนี่ยของเราจะไม่เหมือนเดิมหรือว่าต่อให้มีรายรับมานะคะก็จะมีรายจ่ายออกไปค่อนข้างเยอะนะคะจะตึงอยู่ประมาณเดือนนึงแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์นะคะระมัดระวังการจ่ายเงินหน่อยนึงอย่าจ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าอะไรที่แบบอยากได้มากๆอ่ะอย่าเพิ่งซื้อนะคะให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันส่วนเรื่องความรักนะคะคนโสดค่ะก็จะมีคนมาถูกใจได้นะคะอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็อะไรสักอย่างทำให้เรามองเห็นเสน่ห์ของเขาแหละแต่ว่าพอเดือนถัดไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมส่วนคนมีแฟนนะคะช่วงนี้ก็จะกุ๊กกิ๊กกับแฟนได้เป็นพิเศษได้ถ้าความสัมพันธ์ตึงๆอยู่ก็มองว่าเอ้ยต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะด้วยความที่มีดวงกุ๊กกิ๊กอ่ะอาจเป็นคนอื่นเข้ามากุ๊กกิ๊กได้ในช่วงนี้นะคะระงับความแบบอยากกุ๊กกิ๊กเอาไว้นิดนึงอ่ะต้องใจเย็นๆมากนะคะอะไรแบบนี้เวลามันเข้ามามันจะทำให้เราแบบต้านทานยากนิดนึงอ่ะแล้วช่วงนี้นะคะอาจจะมีกลุ่มเพื่อนใหม่ๆที่แบบน่าสนใจเข้ามาเยอะพูดจาในเรื่องที่คล้ายๆกันอ่ะแล้วเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนอ่ะยังไงชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะโอเค วันนี้ก็จบลงแล้วเนาะสิบสองราศีนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านสถานการณ์นี้ไปอีกหลายเดือนนะคะที่มันจะยังคงเป็นลักษณะนี้อยู่ถ้าถามว่าดวงประเทศเนี่ยจะกลับมาดีช่วงไหนใช่ไหมเอาจริงๆปีสองห้าหกห้าดาวพฤหัสมันจะเสียซึ่งปกติดาวพฤหัสเสียมันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศแล้วก็ดวงจะไม่ดีอีกในเออเศรษฐกิจอะนะคะพอสองห้าหกหกราหูเนี่ยก็จะทับดวงเมืองอีกซึ่งพังแน่นอนทุกคนราหูทับดวงเมืองไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องดีๆกันเลยนะคะแล้วมันก็จะมีจังหวะที่แบบดาวสวนกันมันก็ไม่น่ารักสักเท่าไหร่และระหว่างนั้นนะคะก็จะมีดาวดวงนึงย้ายค่ะมันย้ายแบบเจ็ดปีครั้งแล้วมันก็จะไปอยู่ในช่องช่องนึงที่เป็นช่องการเงินของประเทศนะคะที่บังเอิญมีดาวประจำตัวของประเทศอยู่เท่ากับว่าไอ้ดาวมฤตยูที่ย้ายไปมันก็จะแบบเสมือนว่าครอบดวงเมืองอยู่อีกเจ็ดปีอ่ะโอ๊ยเราไม่ต้องพูดอะไรว่ามันจะดีเมื่อไหร่นะคะโอ๊ยปวดหัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านในแบบช่วงเวลาที่วิกฤตไปถามว่าเบื้องต้นต้องอดทนถึงเมื่อไหร่มองว่ายังไงก็ต้องผ่านปีสองห้าหกหกไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะเราสร้างความสิ้นหวังให้เกิดขึ้นกับผู้คนเยอะเกินไปแล้วไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าพูดไว้ล่วงหน้าเนาะเราจะได้แบบว่าเตรียมตัวกันไว้ทันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนแล้วก็ขอฝากนิดนึง ฝากนิดสุดท้ายนะคะคือแม่หมอนะคะทำแชทบอทนะคะแล้วก็เป็นเว็บจับไพ่รายวันซึ่งกำลังพัฒนาว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการจับไพ่แบบอื่นๆนะคะตั้งใจว่าจะเป็นแอปจับไพ่ได้ด้วยในอนาคตก็ไปกดกันได้นะคะทุกวันนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พิมฟ้าทาโร่ ดอท คอม นะคะ P I M F A H นะคะ H ฮ่องกงเนาะแล้วก็ T A R O T ดอท คอม นะคะแล้วก็จะมี ไลน์ แอดที่เป็นแชทบอทอ่ะสามารถไปกดได้ที่ตัวแอดเนาะแล้วก็ P I M F A H ฮ่องกงนะคะแล้วก็ T A R O T ค่ะพอเข้าไปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนแชทบอทแบบเข้าไปกดไพ่ได้วันละหนึ่งครั้งนะคะโอเคขอฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับเขาแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีค่ะ